พี่ฝนค่ะเห็นบอกว่าช่วงนี้ไม่ได้อยู่กับสามี
ใช่ค่ะก็น่าจะสองเดือนได้แล้วอะค่ะแต่ว่ามันมีช่วงที่พี่ไปประมาณ สองอาทิตย์ที่ไปอยู่กับเขาแล้วก็กลับมาเพราะว่าโดยงานโดยแบบ ทิ้งคุณแม่ไปนานสองเดือนมันก็ใจหายเหมือนกันเนาะแล้วก็เอ่อพอ timing ที่พอเรากลับมาทีเนี้ยค่ะเราจะบินกลับไปอีกมันก็มันก็ค่อนข้างที่จะไกลอะค่ะก็เลย ก็เหงาเหงาก็เลยเออเที่ยวเล่นเตะๆอะไรอยู่ประเทศแถวๆนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เรียกว่าทำความเข้าใจกับเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนเอ่ย
ก็เพื่อนพอไม่ว่าจะไปประเทศไหนทุกคนก็จะแบบเอาน้องประเทศนั้นน้องประเทศนี้กลับมาอะไรเงี้ยพี่ก็บอกว่า timing มันไม่ได้คือเราแบบเรานับเราคำนวณวันแล้วมันมัน มันไม่ใช่ไง มันไม่ตก
เออ
<laughs> มันไม่ตกแต่ว่าเราก็ต้องไปเพราะเราก็คิดถึงกันอะไรเงี้ยค่ะพอเรากลับมาทีเขาก็เป็นแบบอืมไปอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ก็เวลาทิ้งคุณแม่ไปนานๆมันก็ใจไม่ค่อยดีอะเนาะอืมแล้วอเมริกาบินก็ไกลด้วยค่ะ
พอห่างกันแบบนี้ใช้เทคโนโลยีสื่อสารกัน
ก็ขอบคุณเทคโนโลยีที่ทำให้เราสามารถโทรอินเทอร์เน็ตฟรี <laughs> แล้วก็เห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ต้องคุยกันทุกวัน ทำให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กดดันไหมคะพี่ฝนโดนถามถึงเรื่องน้องบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
กดดันไหม พี่อะ ถามว่าพี่กดดันไหมมันก็กดดันนิดๆนะเพราะว่าเพื่อนพี่หลายคนเพื่อนพี่คนหนึ่งที่สนิทแซงไปเฉยเลย ขอโทษแต่ว่าเออ แต่พี่ก็ไม่ได้ค่อยซีเรียสขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆก็ยังยังมีอีกสองทริปที่พี่อยากจะไปก่อนคือพี่อยากจะปิดทริปเดือนกุมภาให้ได้เพราะว่าพี่อยากไปนิเซโกะไปเล่นแอบอยากไปเล่น snow นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือถ้าเกิดเขาจะมาก็ให้มาเพราะเราก็ไม่สามารถเลือกได้ขนาดนั้นเพราะนี้อายุมันก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วคือถ้าถ้าได้เร็วที่สุดก็ดีที่สุดแต่ถ้าเกิดเลือกได้ก็อยากได้ตามนี้เพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าถ้าคลอดปีหน้าปีหน้าจะดีแต่สำหรับพี่พี่ว่าปีไหนก็ได้มีเถอะเนาะเออ
ได้คุยกับสามีเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมคะ
คุยไม่รู้เรื่องเขาไม่เชื่อ <laughs> เขาไม่เชื่อคือโดยส่วนตัวเขาเขาก็อยากเขาก็อยากเป็นธรรมชาติก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวไปแอบกินยาเลยดีกว่า
เออ
แฟนไม่รู้หรอก
แอบพึ่งเทคนิคทางการแพทย์ยังไงไหมคะ
แอบพึ่งเทคนิคทางการแพทย์นิดนึงเพิ่มฮอร์โมนปุ๊บเข้าไปก็ยังไม่รู้เหมือนกันอ่ะก็ต้องรอเขากลับมากลางเดือนนี้เดี๋ยวต้องต้องลองคุยรายละเอียดกันอีกทีเพราะว่า ละครติดต่อเข้ามาก็แอบอยากรับโอ้หลายอย่าง
อืม
ค่ะ
เรียกว่าลังเลอยู่เหมือนกัน
ค่ะก็ลังเลแต่ว่าอายุมันก็ไม่ มันคิดเยอะไม่ได้แล้วอะมันต้องตัดสินใจอะค่ะ
อย่างเพื่อนนักแสดงคนอื่นๆที่มีที่มีลูกยากเหมือนกันเขาก็ไปทางการแพทย์เยอะแล้วพี่ฝนเตรียมตรงนี้บ้างไหมคะ
ใช่เขาท้องนำกันไปหมดแล้วก็อันนั้นคงจะเป็น plan B อะค่ะอย่างเรื่องของเห็นมีน้อยคนหนึงถามในเรื่องของแบบฝากไข่เก็บไข่อะไรเงี้ยก็แอบก็ก็มีแอบคิดไว้เหมือนกัน
ก็ศึกษาไว้
ก็ศึกษาไม่ต้องศึกษาค่ะธัญญาบอกเรียบร้อยหมดแล้วค่ะธัญญาชำนาญมากก็ตอนนี้ก็แค่เหลือแค่ผลตัดสินใจอย่างเดียว
คิดว่าเราจะเลือกยังไงไหมพี่
เอ
หรือรอเว่ลา
อเดี๋ยวพี่ขอลองอีกสักธันวามกราก่อนเนาะลองแบบตั้งใจลองอีกสักทีนึงถ้ามันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่